ครับสุดแหลงข่าวชาวใต้ช่วงจับกระแสใต้นะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องของเทศกาลสำคัญอีกหนึ่งเทศกาลของจังหวัดสุราษฎร์ธานีคือเทศกาลเงาะโรงเรียนนาสาร จี ไอ สุราษฎร์นะครับซึ่งแข่กันมาแล้วแล้วสำหรับกิจกรรมนะครับปีนี้นะรายละเอียดเป็นพันธุ์พืชนะครับวันนี้เราไปพูดคุยกับทางด้านของเรียกว่าเจ้าภาพลักษณ์นะครับสองท่านที่รวมจัดงานนะครับก็คือเรื่องท่านชโนวิทย์ตู้บันเทิงครับนายกเทศมนตรีเมืองนาสารและคุณสุภมาศกุศลกรรมบทนะครับรองนายกเทศมนตรีเมืองนาสารครับสวัสดีครับท่านนายกท่านรองครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนังต้องฐานค่ะ
อ่านะครับท่านรองชื่อท่านรองทุกข์นะ นะครับ นะครับก่อนอื่นเลยไปที่ท่านนายกก่อนครับเราเล่น
ค่ะ
ครับ
กันทุกปีนะครับกับเทศกาลสำคัญของเราความสำคัญของเทศกาลของโรงเรียนนาสาร
ครับ
จี ไอ เนี่ยเป็นผันพืชครับท่านครับ
ค่ะ
จริงๆความสำคัญของเทศกาลเงาะโรงเรียนนาซาน
ครับ
จี ไอ นะครับก็คือเป็นเอกลักษณ์ของคนนาซานไปแล้ว
ครับ
เรามีการจัดมาถึงสามสิบสามปี
อ๋อ
จนเป็นความเคยชินเป็นเอกลักษณ์ว่า ต้องมีงานเงาะทุกปี
อันนี้ปีนี้ทำที่ไหมครับ
ค่ะ
สามสิบสามครับ
สาม
อ๋อ
ทำสิบ
สามสิบสามครับ
ครั้งนี้ครั้งที่สามสิบสามเลยนะ
สาม
สามสิบสามครับผม
อืม
อืม
จนชาวนาซานรู้ว่าทุกปีงานเงาะขวัญกำลังใจของคนชาวเงาะหรือว่าที่คน
ครับ
นาซานเรียกตัวเองว่าเด็กเงาะครับ
อืมอืมครับ
ก็เป็นขวัญกำลังใจว่า อาชีพหลักของคนนาซานเมื่อก่อนนะครับคือ
อืม ปลูก
ต้นเงาะ
ปลูกโรงเรียน
อืม
นะครับตอนนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนเป็นผลไม้อื่นบ้างนะครับเหมือนสละหรือว่าทุเรียน
อืม ครับ
แต่ความภูมิใจจากการเป็นชาวเงาะก็ยังเป็นชาวเงาะอยู่
อืม
ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจดังนั้นเราจะพยายามจัดงานเงาะให้เป็นเอกลักษณ์
อืม
ของคนนาซาน
ครับ
ทีเดียวของประเทศไทย
อื
อื
ครับผม
ม
มค่ะแล้วก็ปีนี้ค่ะท่านนายกค่ะกิจกรรมหลักๆที่จะเกิดขึ้นในงานมีอะไรมั่งแล้วงานเราจัดวันที่เท่าไหร่คะ
ครับ ครับเเราจัดงานตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ปีนี้ค่อนข้างเร็วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรามีงานหลักๆเริ่มแรกก็คือเรามี มอบทุนการศึกษา
อืม
โดยจุดประสงค์ของกิจกรรมต่างๆที่เกิดกำไรขึ้นเนี่ยเราจะมอบให้นักเรียนในเขตเขตเทศบาลเมืองนาซานทั้งเม็ด
ครับ
นะครับเราจัดตั้งแต่วันที่สามเลย
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็มีวิธีหลักๆก็เช่นประกวดรถพุทธชาติ
อืม
อืม
นะครับซึ่งว่าเป็นงานใหญ่
อืม
ค่ะ
ในวันเปิดวันที่แปด นะครับวันที่แปด
ครับ
แล้วก็มีพิธีทำขวัญเงาะ ทีเดียวของโลกนะครับเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจเป็นสิริมงคลของคนชาวเงาะของเรา
อืม ครับ
ในวันที่ห้านะครับแล้วก็กิจกรรมบันเทิงต่างๆแซงซี่เสี่ยงเยอะแยะครับปีนผ้าก็ยังมี
อืม
ค่ะ
ครับ
เที่ยวส่วนเงาะก็ยังมีแล้วก็มีกิจกรรมประกวดนางงามซึ่งเป็นงานรักช่วงปลายๆนะ
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ครับวันที่สิบสาม นะครับ
ค่ะ
ประกวดนางงามถือว่าได้มาตรฐานนะครับก็จะมีชาว
ครับ
อ
คนสวย
อ่า
ืม
มาคุยกัน
จากทั่วประเทศพอเราเปิดโอเพนนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราไม่เปิดโอเพน
อ๋อเราโอเพนเหรอใช่ไหม
โอเพนครับแต่ก็มี
อ่า
อืม
ตำแหน่งซี่นาซาน
อ่า
อืม
สำหรับคนนาซานที่ประกวดความงาม
อ่า
นะครับถือว่าเป็นการยอมรับแล้วก็มีคนสมัครมาครับ
อ่า
มาทุกทุกปี
อืมเป็นอีกเวทีถือว่านางงามเดิน้สายก็มามากนะคะท่าน
โอ
มาครับ
นายก
โอ้มานางสาว
เพราะว่าก็ถือว่า
อืม
เชียงใหม่เลยเนาะ
นาซานเราได้มาตรฐานในการตัดสิน
อืม
ไม่มีเด็กเส้นไม่มีอะไรแล้วก็ถือว่าที่ได้รับทุกปีสวยจริงงามจริง
อืม ค่ะ
ครับ
<laughs> นะครับอ่ะมาที่ท่านรองกันบ้างนะครับนะกิจกรรมซึ่งแน่นอนครับเริ่มต้นก็ว่าตั้งแต่เดือนนี้แล้วนี้
อืม
ใช่ค่ะ
ต่อเช้าก็เริ่มแล้วนี่มีได้บ้างครับท่านรอง
ค่ะเอ่อกิจกรรมเริ่มต้นกิจกรรมแรกเลยนะคะคือการประกวดสวนผลไม้ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เรามีการประกวดสี่ประเภทนะคะมีประกวดเอ่องอโรงเรียนนาซานแล้วก็มีประกวดเอ่อทุเรียนหมอนทอง
อืม
เอ่อซ่องซ่องระยะนะคะทุเรียนหมอนทองอายุห้าถึงสิบสองปีรางวัลหนึ่งแล้วก็ส่วนทุเรียนที่มีอายุสิบสามปีขึ้นไปอีกประเภทหนึ่งนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือประกวดส่วนผสมที่มีผลไม้ตั้งแต่ซ่องชนิดขึ้นไปค่ะกิจกรรมนี้ได้รับการร่วมมือจากเกษตรอำเภอบ้านนาซาน
อืม ครับ อืม
แล้วก็เกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ครับอืม
ค่ะ
ก็รับสมัครส่วนไปแล้วตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สิบแปด
อืม
เริ่มประกวดยังเอายัง
เริ่มประกวดกันไปแล้วเริ่มเก็บคะแนนกันไปแล้ว
เริ่มเก็บคะแนนแล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่เริ่มเป็นดอกเริ่มข้าวซี่แล้วก็ให้คะแนนกันมาเรื่อยๆแล้วก็จะตัดสินในวันที่แปดค่ะ
ครับ อ่า อืม ที่แปด
อืม
ที่แปดมี
มิถุนายนนี้
ที่แปดกรกฎาคมวันเปิด
แปดกรัต
อ๋อวันเปิดอ่าน
วันเปิดงาน
ครับ
อ๋อวันเปิด
อ๋อ
ค่ะ
งานจะ
อ๋อแสดงว่าตอนนี้เขาสมัครเรียบร้อยแล้วก็เริ่มเก็บคะแนนกันไป
ค่ะ สมัครกันเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะ
เริ่มเก็บคะแนนกันเป็นช่วงเป็นช่วง
เรียบร้อยแล้ว
ค่ะเพราะว่าการ
กันนะครับ
อืม
ประกวดส่วนนี้เกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอเนี่ยต้องไปเก็บ
อืม
คะแนนตั้งแต่เขาเริ่มต้นเป็นต้นเป็นลูกเป็นดอกเป็นใบเป็นทุกกระบวนการค่ะ
อืม ถูกกระบวนการ
อ่า
กว่าจะได้รางวัลมานะคะ
อ๋อ อ่า
ครับอันนี้คือการประกวดเรื่องของผลไม้นะครับเงาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ทุเรียน
ค่ะแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็อีกกิจกรรมที่เริ่มต้นไปแล้วคือการเอ่อเชิญชวนให้หน่วยงานองค์กรภาครัฐแล้วก็เอกชนต่างๆเนี่ยรวมทำรถ
ครับ
ขบวนแห่รถพฤกษชาติมาเข้า
บุปผาชาติ
อืม
เข้ารวมขบวนแล้วก็แข่งขันประกวด
ค่ะ
ครับ
นะคะการประกวดก็มีสองประเภทมีประเภทสวยงามแล้วก็ประเภทความคิดสร้างสรรค์ซึ่งปีนี้เราเชิญคณะกรรมการจากชุดที่ตัดสินเรือพระเลย
อ่า
โอ้ตรงงามมันเรือพรางกันไหมนะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
<laughs> เออค่ะอันนี้ยังยังสมัครได้อยู่ไหมคะพฤกษชาติ
เออขบวนยังได้ค่ะ
ขบวน
อ๋อ
ค่ะ
นี้เยอะไหมครับแต่ละปี
ประมาณสามสิบห้า
สามสิบ
โอ้อยู่
สามสิบ
ห้า
นะ
ห้าคัน
ลักเกณฑ์มันเรื่องมากกว่าเราลักเกณฑ์การขบวน
เอ่อหลักเกณฑ์นี้ก็จะเน้นความสวยงามการถ้าว่าฝ่ายฝ่ายสร้างสรรค์ก็จะเน้นการซื้อออกมาว่าต้องการที่จะเผยแพร่หรือต้องการที่จะนำเสนอเรื่องอะไรในขบวนรถของแต่ละขบวนค่ะ
อืม
ค่ะ
ต้องมีผลไม้และที่ทำกัน
ค่ะ ที่สำคัญต้องมีงอกับทุเรียนมังคุด
ต้องมี อ๋ออันนี้บังคับเลย
อ่าอันนี้
ค่ะ
ครับ
บังคับเลย
อ๋อตี
ค่ะ
นี่ทำ
ด้าบังคับไปกับตีด้า
ทีด้าทีด้าประจำรถมีคะแนนด้วยนะคะ
อ๋
อ๋อมีคะแนนด้วย
ค่ะ ค่ะ
อต้องมีคนช่วยประจำรถกัน
แล้วก็ ค่ะตึกก็ป้ายขบวนแห่แล้วก็นางรำอะไรต่างๆนะคะ
อ่า อืม ดูมันเลย
ค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะ อันนี้สมัครได้ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะท่านรอง
สมัครได้จนถึงวันที่สิบสอง
อ่ายังพอมีเวลาในส่วนของตรงนี้
ยังยังค่ะยังได้ค่ะยังได้ค่ะ
สามสิบห้าคันโดยประมาณ
อืม
สามสิบห้าค่ะ
นะครับ
ครับ
คือเป็นตัวแทนชุมชนพนันนะคะ
มีทางชุมชนมีทางอบทต่าง
ทางเทศบาล
อ๋อ
ๆอบทต่างๆในเขตอำเภอบ้านนาซานส้มมด
อ๋อเราไม่ได้กำหนดเฉพาะเทศบาลนะ
ค่ะ
ไม่ยอมลดครับ
ค่ะ
อ๋อ
อื
ตอนนี้งานง้อนะคะเป็นงานประเพณีของจังหวัดซึ่งซึ่งหน่วยงานอปทต่างๆเนี่ยสามารถที่จะส่งรถเข้ารวมได้
ม อ๋อ
อ่า
สามารถเบิกงบประมาณสนับสนุนได้
ครับ
อ๋อ
คือเรา up level จากประเภทซอกเป็นประเภทหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ประเภทหนึ่งนี่คืองานประเภทเฉพาะเทศบาลเมืองนาซ่าน
อ่า
แต่เราได้ทำเรื่องข้อทางผู้ว่านะครับว่าให้เป็น up เป็นเลเวลเป็นประเภทหนึ่งประเภท
อืม
อืม
หนึ่งนี่ก็คือสามารถ องค์กร
ท้องถิ่น
ท้องถิ่นต่างๆสามารถตั้งงบเพื่อ
อ่า
อืม
ซับนุ่นมารวมงานเทศกาลเงาะได้
อ๋ อ
เอาเรื่องไงว่าเพิ่มพูนทรัพย์ก็มาได้ตุงเต้าก็มา
ใช่ครับ
มาหมด
ได้ได้หมด
ลำพูนก็มา
ค่ะ
ลำ
ค่ะมาหมด
ได้ตาชีของปลามาได้เม็ดเลยครับ
ก็ได้ มาได้หมดแล้ว
อ้าว
ครับก็
อ่า
ลอง
ถือว่าเป็นงานของระดับอำเภอเลยครับ
อ่า
อ่าลองแรกใครที่ไม่เคยมามาสมัครกันก่อนปีนี้ลองแรกนะ
ครับ
จ้า
การ
ถึงวันที่
ครับ
ขบวนนะ
สิบสองนะคะ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
รางวัลมีได้มั้งครับการประกวดขบวนนี้
เออก็มีประเภทสวยงามแล้วก็ประเภทความคิดค่ะเป็นเงินรางวัล
ครับมาตั้งแต่หนึ่งหมื่นบาท
ค่ะเป็นเงิน
อ่าหนึ่งหมื่นบาท
ขึ้นไปครับผมรางวัลที่หนึ่งได้หนึ่งหมื่นบาทต่างต่างช่องประเภท
รางวัล ค่ะ
โอ
ครับ
นะครับ
้ได้อยู่อยู่เหมือนกันค่ะเอางานเราจะเริ่มในเดือนหน้าค่ะท่านนายกคะแต่ว่าในส่วนของวันแถลงข่าว
ครับ
จะมีเมื่อไรสถานที่ที่ไหนผันปรือมัง
ครับวันแถลงข่าวก็วันอังคารที่ยี่สิบสี่นะครับมิถุนายนนะครับก็ที่งอต้นแรกโรงเรียนนาซ่าน
อืม
อ๋อที่เดิมนะครับ
นะครับที่ว่าเราทำเป็น สถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วนะครับก็จะพยายามเสนอ
ค่ะ
แหล่งแหล่งท่องเที่ยวนี่ครับที่เห็นในทีวีนะครับก็เป็นเงาะต้นแรกของ
อืม
นาซ่าน
ครับ
นะครับก็จะมี
ค่ะ
ผู้หลวงแถลงข่าวก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
อืม
มีเกษตรจังหวัด
ค่ะ
มีผู้อำนวยการท่องเที่ยวและกีฬา นะครับแล้วก็ มีนายอำเภอมีประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับมี นายกแล้วก็มีพิธีกรน้องออม
อื
ไปด้วยนะครับ
ม
อืม
ค่ะอันนี้มีโอกาสได้รับเกียรติจากทางเทศบาลนาท่านที่ให้ไปรวมทุกปีนะคะแล้วก็มีความยิ่งใหญ่อลังการขึ้นทุกปีนะเราง้อต้นแรกไม่น่าเชยเราเกลี้ยงว่าอยู่มายาวนานแต่ว่ายังดูสมบูรณ์ยังดูสวยอยู่พืชเลย
ครับอืม
คนนี้เป็นคนตัดแต่งกิ่งเองใส่
อ๋
อ๋อท่านรองจัดการ
ปุ๋ยเองครับคนนี้
อ
เองหมดเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้นะครับตอนนี้เรา
อืม
ครับตอน
ตอน
เห็นนะ
นี้ครับ
ที่เราเห็นเนี่ยคุณผู้ชมนี่อายุกี่ปีได้นะคะท่านรอง
ค่ะตอนเนี้ยค่ะ
โอ้
โอ้
อืม
ห้าสิบกว่าปีแล้วค่ะตอนเนี้ย้
โอ แต่ยังดูแบบว่าสมบูรณ์สวยงามเรายังเป็นลูกอยู่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นรู้ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับในการจัดพื้นที่ในการแถลงข่าวเลยนะครับในวัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นั้นนะ
ครับ
ค่ะ
เริ่มกี่โมงกับท่านนายกครับวันนั้น
เริ่มประมาณแปดโมงครับ
อืม
ทำพิธีควันทำควันเงาะ
เอาทำฟันหอด้วย
ทำควันเงาะครับ
อืม
ครับ
โดย ข้องวัฒนธรรมมาทำเองเลย
อืม
นะครับพิธีจะทุกขั้นตอนเราทำให้เป็นพิธีที่เป็นแพทเทิร์นที่ถูกต้องเรียบร้อย
อ๋อ อืมอืม
นะครับถือว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์แต่ก็มีการแจกต้นเงาะ
ครับ อืม
อ๋อ
ที่ทำควันเงาะแล้วให้คนที่มาร่วมงาน
อืม
ทุกคนได้เต็มที่เลยครับแล้วก็เงาะในงานทุเรียนผลไม้แจกฟรีในงานตลอด
วันนี้แจกฟรีทั้งปีอะนะ
อ๋อ
ครับผมไม่ให้เลือกครับ
ครับ
อืม
นะครับไม่ให้เลือกครับ
นั่นแหละค่ะพอได้หิ้วกันแล้วเราอันนี้นะ <laughs> อ่ะค่ะ
<laughs> อ่ะ ไม่อ่านแล้วนะครับปีนี้กับผลผลิตผลพืชมั่งกับของบรรณาท่านนายก
อืม
ผลผลิตจริงๆแล้วเงาะรุนแรงนะครับเงาะรุนแรงเนี่ยถือว่าผลผลิตได้น้อยเพราะว่าเราเกิดจากฝนหน้าแรงตอนเมษาตกมาค่อนข้างหนักนะครับทำให้เงาะรุนแรงเรื่อยประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เงาะรุ่นซ่องรุ่นซ้ำนี้ถือว่าดกครับ ถือว่าดกปีนี้ถือว่าดกมากนะครับนั้นเรามีเงาะให้กินถึงเดือนกันยายนเลย
ครับ
นะครับเงาะรุ่นซ่องรุ่นซ้ำถือว่าสวย
อืม
อืม
ถือว่าเป็นเงาะที่สวยปีนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ผลิตผลผลิตน่าจะมากกว่าปีที่แล้ว สิบหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมแสดงว่าไปเที่ยวงานเงาะปีนี้ได้กินเงาะ
อืมนะครับ
ได้กินงอครับ
แน่นอนนะ
อืมนะครับอ่ะ
อืมค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะท่ามถันรองนะคะกิจกรรมมหัศจรรย์เมืองเงาะบายเจ้าพระเอ่อเจ้าบ้านผ่าเที่ยวเป็นแบบเรื่องกิจกรรมนี้
อ๋อ อันนี้เป็นการถั่วส่วนผลไม้
ครับ
ค่ะเมื่อกับเป็น one day trip นะ
อืมอืม
อืม
เอ่อเช้าเราก็จะพาไปนมัสการ อาจารย์พันธ์ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ของของของอำเภอนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะพาไปเที่ยวที่หงอต้นแรกค่ะ
อืมที่เห็นแดดเดียวอะนะ
ก็ได้ ค่ะก็ได้ชมหงอต้นแรกพาไปดูมหัศจรรย์ภูเขาทราย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็พาไปลงสวนผลไม้
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ได้กินได้ชิมได้ชอบถ่ายรูปที่สะพานแคบ
นี่
เนี่ยค่ะ
อืม
นะ
แล้วก็จะได้ไปเที่ยวอนุสรณ์สถานบ้านช่องช้าง
ครับ อืม
แล้วก็จะได้ชมความงามริมคลองชะว่าง
ครับ
แล้วก็ทานอาหารกลางวัน แล้วก็ได้ไปเยี่ยมชมศาลาอาทิตย์สวนศาลา
อืม
อืม
อาทิตย์ด้วย
อืม
นะคะ สุดท้ายก็จะจบทริปโดยการมาเที่ยวเทศกาลงานเงาะชมแสงสีเสียง แล้วก็ กิจกรรมภายในงานด้วย
อ่าเจ้าบ้านผ่าเที่ยวนี่ใครผ่าเที่ยวครับ
ค่ะ
ก็มีคณะทำงานค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นคนพื้นที่แล้วก็เทศบาลก็จะดูแลเรื่องรถเรื่องราอะไรหมด
อืม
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 ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างทั้งกินทั้งกาแฟทั้งอะไรเซ็ตสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ครับ โอ้น่าสนใจนะครับ
ค่ะ ไอ้นี้อยู่ในช่วงวันไหนคะท่านรอง
จะจัดซ่องรอบค่ะรอบแรกวันที่หกกรกฎาคมนะคะ
ครับ
แล้วก็รอบที่สองวันที่สิบสองกรกฎาคมค่ะ
อืมนี่ต้องสมัครหลวงนา
อ่า
สมัครหลวงนาค่ะ
ใช่ไหมคะ
นี่
สมัครที่ไหนคะจองทาง
เออมีเบอร์โทรติดต่อนะคะ
ครับ
คนสองคนคือติดต่อคุณแสงจันทร์เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดแปดหนึ่งสามศูนย์ห้ากับผอไม่ศูนย์แปดสี่เก้าหกศูนย์แปดหกหนึ่งสอง
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ่า
ค่ะ
ถ้าจำไม่ทันก็ไปติดต่อที่เทศบาลนะ
ได้ค่ะโทร
ได้ครับใน
นะครับนะ
โทรค่ะเบอร์เทศบาลได้
ครับในเพจเทศบาล
อ่า
เลยค่ะ
มีอยู่
นี่ทีมงานไปปีที่
เนี่ยค่ะภูเขาทราย
อืม
แล้วไปเที่ยวกันนะครับทีมงาน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ไปด้วยนะครับอ่ะ
อืม
ค่ะ
มาที่ท่านนายกครับพิธีเปิดวันที่เท่าไหรงานมีวันที่เท่าไหรครับ
ครับ ครับปีนี้เปิดก็วันอังคารที่แปดกรกฎาคมนะครับ
แปดกคนะครับ
ครับปีนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเป็นประธาน นะครับแล้วก็มีการเชิญองค์กรทั่วท้องถิ่นทุกทีนะครับมาร่วมงาน ก็มีพิธี ปล่อยขบวนรถพิชาร์ตนะครับตอนสี่โมงเย็นหรือที่หก
ครับ
ค่ะ
นาฬิกานะครับ ก็ถ้าขบวนประมาณสามสิบห้านี่ใช้เวลาประมาณอย่างน้อยๆสามชั่วโมง
อืม
อืม
อย่างน้อยสามชั่วโมงนะครับเราจะจำกัดคนเดินไม่ให้เยอะเกิน
ค่ะ
ครับ
นะครับ ขบวนหนึ่งก็ไม่น่าให้เกินห้าสิบ
อืม
เพราะถ้าบางคนเขายักแข่งขั้นนี่มากันเป็นรอยก็บางที
ต้องขอความร่วมมือนะ
บางทีถุมต้องถุมยังเดินไม่เสร็จนะ
ค่ะ
เออเออ
ครับผม
อืม
ปีนี้ก็กะว่าใช้เวลาเดินประมาณสามชั่วโมง
ครับ
นะครับก็ประมาณหนึ่งถุมน่าจะเสร็จนะครับแล้วก็ไปไปทำพิธีเปิดทีงาน ประมาณสองถุม
ครับ
นะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับพอมี
ค่ะ
อืม
แซงซี่เซี่ยง ปีนี้เราได้รับจากท่องเที่ยวและกีฬาด้วยนะครับมาจัดงานแซงซี่เซี่ยงก็มีน้ำพุดนตรี
ครับ อืม
อืม
นะครับมีน้ำพุดนตรีมีบอลลูน
ครับ
นะครับมีไฟลานดวง
อืม
แล้วก็มีประติมากรรมวาด
อืม
แกะสลัก
ครับ
ทางงานในริมคลองชะว่างจะมี งานตลอดเลยครับ
อืม
อืม
โดยท่องเที่ยว
จริงๆริมคลองชาวว่าก็สวยอยู่แล้วนะเพราะ
ช่วยแล้ว
ช่วยครับ
ว่ามีแสงสีเสียงเข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมต้องไปเห็นด้วยตาเนื้อของตัวเองนั่นแหละนะคะ
ใช่ <laughs>
<laughs> มีมี
แต่ว่า เออจะถามอะไรมีไฮไลท์นี่น้องสนใจแข่งขันกินงอค่ะ
อะไรใช่ไหมมีอะไร อ่า ครับ
ครับผมก็แค่การกินรอบคือว่าเป็นเป็นประเพณีที่สนุกสนานนะครับ
ค่ะ
เราแบ่ง ทุกปีเราจัดแค่รอบเดียว
อืม
ทีนี้เวลาไม่ทัน
อืม
ปีนี้คนแข่งขันเยอะครับเราจัดเป็นซ่องรอบเลย รอบแรกก็ให้นักเรียนก่อน
เอาให้นักเรียนก่อน
นะครับนักเรียนชายนักเรียนยิ่งผสมแข่งขันเฉพาะช่วงเช้า
อืม
นะครับแล้วก็ช่วงบ่ายก็ช่วงประชาชนทั่วไปนะครับถือว่าประชาชนทั่วไปเราเปิดหน้างานเลยครับ
ค่ะ
อืม
ใครจะสมัครกี่ทีมยี่สิบทีมได้เพ
อืม
อืม
แต่ถือว่าสนุกครับแล้ววิเทคนิคการกินง้อแต่ละคน
<laughs>
ฝีมือสุดยอดเลยครับปีที่แล้วแชมป์สามสมัยก็
ค่ะ
ก็
ทุกที่อื่นมามากบ
เอาเหรอคะ
โดยเทคนิคการกินห่างกันแค่ลูกเดียว
อ๋อ ลูกเดียวนะ
เออ
ลูกเดียวครับ
จ้ะ อ่า
คือเดินตั้งแต่ปอกเปลือกได้เองแม่เลยใช่ไหมคะ
ก็ชั่งเป็นกิโลเลย
อ่าอ่าอ่า
อืม
ถังจัง
ไก่กินได้กินเลย
ทุ่งหนึ่งถ้าประเภทเดียวนี่
จังไงจังไง
อืม
อาจจะสองกิโล
อืม
นะครับประเภททีมก็ห้ากิโล
อืม
อืม
นะครับก็ชั่งชั่งชั่งแล้วก็ปุ๊บไข่มดก่อนก็ปีดก็มีกรรมการคุมในแต่ละโต๊ะทั้งหมดเลยครั้บ
โอ
อืม
จับเวลากันเลย
แล้วต้องมาดูเม็ดว่าเหนือต้องไม่เลื่อนด้วยนะครับ
อ๋อ
เออไม่ใช่อมปุ๊บ
เออ
อ่าตอนร้อน
ไม่ไม่รู้เขาเขาขายแมทกันทันไหมเดี๋ยวเขาเคี่ยวกลืนไปเลย
กุ๊กค่ายเลย
อ๋อ
ใช่
ค่าย
ขาย
ค่ะ
ครับค่าย
เราเราเตรียมง้อไว้
<laughs> ค่ายครับ
เออ
ซ่องร้อยว่าลูสำหรับแข่งขัน
ใช่
แข่ง
กิน
ครับ
กันกี่เนาะ
ง้อ
อืม
ราคาพันธุ์พืชกับปีนี้ราคาดีไหม
ปีนี้ราคาน่าจะสูงครับ
ราคาดี ราคาสูง
อืม
เรา
นะครับปีนี้ราคาน่าจะสูงเพราะว่า
ผลิตกันน้อยลงมาแล้วนะ
ค่ะ
งอจันตอนนี้อยู่นาส่วนก็ยี่สิบห้าถึงยี่หรือสามสิบบาท
เออเพราะ
อืม
แต่ถ้านาซ่านเองน่าจะตกสี่สิบเกือบห้าสิบบาทครับ
ครับ
ค่ะ
นายกครับเวลาน้อยวันนี้นิดหนึ่งเขาบอกว่าหลายคนไปเลยไม่ค่อยได้กินเนาะมีค่ายไหมในงานเตรียมการแบบพื้นมั้ง
มีครับปีนี้เราจัดไว้ถึงห้าบูธเลยสำหรับ
อ่
อืม
ประชาชน
า
อืมอืม
ทั่วไปนะครับโดยเทศบาลเองก็มีบูธหนึ่งนะครับเราใช้วิธีเมาเมาส่วนเงาะเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าพอเงาะราคาแพงเนี่ย แม้ขาจะมาขายในงานนี้ก็ไม่ค่อยงอ ก็
อืม
อืม
ถือว่าจะมีชาวบ้านหรือว่าหน่วยรถเนี่ยไปซื้อแค่ส่วนเลย
อืม
อืม
นะครับปีนี้เราเลยจัดบูธไว้เลยว่าให้มาส่งเสริมแล้วก็นายกเองก็จัดหนึ่งบูธด้วย
อืม อ่า
ค่ะ
เมาส่วน
มาค่าย
มา
ค่ะ
เลยนะอ่านะครับนะ
ขายเองเลยครับผมมีแน่นอน
ค่ะ
ไปได้กินแน่นอนนะครับอ่ะ
อืม
ได้แน่นอน
สองสองท่านเรียนเชิญครับท่านรองนายกเชิญ
ค่ะเชิญชวนมาเที่ยวงานงอปีนี้
เชิญชวนมาเที่ยวงานนิดนึง
นะครับก็เชิญชวนชาวสุราษฎร์นะครับแล้วก็ชาวภาคใต้
ค่ะ
มาเยี่ยมชม บ้านนาซ่านนะครับนโยบายที่เราต้องการเปิดการท่องเที่ยว มานาซ่านที่เราเคยรู้จักแต่เงาะอย่างเดียวจริงๆนาซ่านนี่เป็นเมืองน่าจะเป็นอันดับหนึ่งในภาคใต้นะครับที่เป็น เมืองผลไม้
อืม
นะครับและบริบทในการท่องเที่ยวของนาซ่านเนี่ยถ้าท่านมาสุราษฎร์ท่านขึ้นเหนือท่านอาจจะเจอปะทาชยา
ครับ
นะครับไปตะวันตก นะครับไปเจอ เกาะมุ้ยนะครับตะวันตกนี้เจอเขื่อนตะวันออก
ครับ เดี๋ยวเคลื่อน
ค่ะ
เจอเกาะมุ้ยนะครับ
กบมุ้ย ครับ ลงมานาท่าน
ทางใต้ของสุราษฎร์อันดับหนึ่งตอนนี้คือบ้านนาซ่านครับเชิญชวน
อืม อ่ะ
ลองดูว่าเมืองท่องเที่ยวมานาซ่านเป็นอำเภอเชิญชวนครับ
โอ้ เอาวันนี้แหลงข่าวชาวใต้ต้องขอบคุณนะครับท่านชโนวิทย์ตู้บันเทิงครับนายกเทศมนตรีเมืองนาซ่านและคุณสุภมาศกุศลกรรมบทนะครับรองนายกเทศมนตรีเมืองนาซ่านครับขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณ
ค่ะ ขอบพระคุณ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับ
เจอกันรายการครับ
ะ อย่าลืมไปเที่ยวงานง้อกันนะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเวลาของรายการแหลงข่าวชาวใต้แมทลงแล้วค่ะ เราสี่คนและก็ทีมงาน NBT ภาคใต้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ